สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กาลครั้งหนึ่ง by Nad สำหรับ EP นี้จะเป็น EP ที่มีเนื้อหาใน playlist เรื่องจริงพิศวง EP นี้ผมให้ชื่อว่ากลิ่นวิญญาณนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เคยดู คลิป EP เก่าๆของผมนะครับก็จะมี บางท่านคงจะทราบแล้วว่า ผมมีสัมผัสเรื่องกลิ่นด้วย กลิ่นวิญญาณนี่แหละนะครับวันนี้จะมาลงรายละเอียดเรื่องนี้ให้ฟังกัน จริงๆแล้วผมสัมผัสกลิ่นได้ หลายดวงวิญญาณนะ หลายตนเลยใช้คำว่าหลายตนเนาะเพราะเป็นดวงวิญญาณ แต่สำหรับดวงวิญญาณท่านนี้ผมจะให้เกียรตินะ ผมไม่เรียกตนแล้วกันผมเรียกท่านดีกว่าเพราะว่า เหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่ของผมอะ ท่านใดท่านหนึ่งเดี๋ยวเพื่อนๆฟังไป ก็จะเข้าใจว่าทำไมผมถึงพูดแบบนี้นะครับ เรื่องราวนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อ ช่วงผมอายุ 24 ปีนะ ปีพ.ศ. 2542 ปีที่ผมบวชนะครับปีนั้นแหละ เหตุการณ์มาเริ่มต้นจากปีนั้นเป็นปีที่ผมใกล้เบญจเพสเนาะ ผมอยู่ที่กรุงเทพนะตอนนั้น ทำงานอยู่ก็ รู้สึกว่าทุกอย่างมันย่ำแย่ไปหมดเลย ตกต่ำไปหมดเลยทำอะไรก็ไม่ขึ้นลงทุกเรื่องเลยลงหมดเลยนะครับ ก็คือถ้าผมเป็นสายมูเนาะถ้าผมไปดูดวงช่วงนั้นเชื่อได้เลยว่าหมอดูทุกคนคงบอกว่าผมแบบ ดวงตกอะนะครับ ก็ กลับมา ผมกลับมาที่สุรินทร์นะกลับมาหาพ่อแม่ผม เหมือนกับว่าช่วงนั้นจิตใจค่อนข้างจะอ่อนแอนิดนึงนะครับกลับมาถึงบ้านที่สุรินทร์ก็ มาระบายให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะครับ ว่ามัน อย่างนี้นะ มันแย่อย่างที่เรานี่แหละ ก็คุณพ่อผมก็เลยบอกว่างั้นเองบวชไป เพราะผมยังไม่บวชเนาะตอนนั้นผมอายุ24ปีแล้วนะผมยังไม่ได้บวชเลย ก็พอพ่อบอกว่างั้นเองบวชไปผมก็เลย นะ บวชก็น่าจะดีใกล้เบญจเพสแล้วด้วยแล้วทุกอย่างช่วงนี้มันย่ำแย่ไปหมดเลย ถ้าเราบวชมันน่าจะมีอะไรดีขึ้นแล้วก็ เป็นการตอบแทนบุญคุณของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ วันนั้นผมจำได้นะว่า ผมตกปากรับคำประมาณบ่าย 3 โมง ประมาณนะบ่าย 3 โมง หลังจากบ่าย 3 โมงของวันนั้นสิ่งแปลกก็เกิดขึ้น กลิ่นน้ำหมากโชยมาเตะจมูกผมเนี่ยนะครับ แล้วแปลกมาก เหมือนเดินไปมุมไหนของบ้านผมก็ได้กลิ่นน้ำหมากอยู่ตลอดเวลาเลย รู้สึกจะฉุนกลิ่นน้ำหมากเป็นพิเศษผมแปลกใจอะ รู้สึกผิดปกติอยู่ จนกระทั่งหาฤกษ์บวชได้นะครับจนจัดงานบวช ผมบวชที่วัดบูรพารามนะ ผมบวชกับ เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันณตอนนั้นก็คือหลวงปู่สมศักดิ์นะครับ ผมบวชที่วัดบูรพารามหรือวัดบูรเนี่ยแต่ผมไม่ได้จำวัดอยู่ที่นี่นะ เพราะว่าผมแจ้งความจำนงไปว่าผมจะขอไปปฏิบัติเข้มข้นเลย อยู่ที่วัดป่าที่ใดที่หนึ่ง สายธรรมยุทธ์นี่แหละนะครับเอาแบบเคร่งๆเลยนะครับ ผมก็แจ้งความจำนงไปอย่างนั้น ปรากฏว่าหลวงปู่สมศักดิ์เนี่ยท่านก็ส่งผมไป เรียนธรรมเรียนปฏิบัติธรรมนะครับ เรียกว่าวัดถ้ำผึ้ง เป็นวัดที่อยู่ตรงหน้าผานะครับหน้าผา อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ อยู่ในป่าเลยนะครับ หนทางลำบากมากกว่าจะไปถึง ก็ดันด้นไปนะครับมีหนังสือส่งตัวไปด้วย ก็ไปกราบขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับหลวงพ่อพรหมนะครับ หลวงพ่อพรหมสมัยนั้น ทุกวันนี้ก็คือหลวงปู่พรหมนั่นแหละนะครับ ที่เป็นเจ้าอาวาสวัดประดู่ทรงธรรม ผมก็ไปจำวัดอยู่ที่นั่นแหละเป็นป่าเลยนะครับอยู่บนเขาอยู่บนหน้าผาเลย บรรยากาศดีมากเลย ที่อำเภอขุขันธ์ศรีสะเกษนะ บวชที่สุรินทร์แต่ไปจำวัดอยู่ที่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ กุฏิผมเป็นถ้ำนะเป็นถ้ำ ที่มันเว้าลึกเข้าไปในหน้าผา เป็นถ้ำหิน ผมก็อาศัยตรงนั้นแหละเป็นกุฏิบรรยากาศดีมากครับผมชอบมากเลย ถ้ำนะครับถ้ำที่ว่าเนี่ย ไม่ใหญ่นะครับเป็นถ้ำเล็กๆแค่คนเข้าไปปูเสือนอนได้บนหลังคาถ้ำก็จะเป็นลานหินลานหินกว้างๆเลยนะครับ ตอนผมจำวัดกลางคืนผมก็ นอนอยู่ในถ้ำจำวัดอยู่ในถ้ำ ตอนกลางวันผมก็ขึ้นมาอยู่บนหลังคาถ้ำมันจะมีทางขึ้นข้างๆปากถ้ำนะครับขึ้นไปหลังคาผมก็ ปีนขึ้นไปนั่งอ่านหนังสือพระสูตรต่างๆนั่งอ่านหนังสือวิธีการปฏิบัติธรรมอะไรพวกนี้นะครับ กำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ หนังสือธรรมะเนี่ย ปรากฏว่ากลิ่นน้ำหมากอะ กลิ่นเดียวกันเลยกับที่ผมได้กลิ่นที่บ้านเนี่ยนะครับ ไปเตะจมูกผมอยู่ที่กลางป่าที่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ เป็นไปได้ยังไง ในป่าบริเวณนั้นมีผม เป็นพระภิกษุรูปเดียว นะครับ ผมก็เลิกลักเลิกลักเลยเพราะกลิ่นนี้มันเป็นไปไม่ได้ เพราะผมก็ไม่ได้เคี้ยวหมาก แล้วมันก็ไม่มีใครเคี้ยวหมากอยู่แถวนั้นด้วยนะครับมันอยู่ในป่า กลิ่นน้ำหมากมายังไง เป็นกลิ่นเดียวกันเลย ผมก็เลยนึกอ๋อ คุณย่าผม ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะช่วงนั้น คุณย่าผมท่านเคี้ยวหมาก แล้วก็มี ชายชราชุดขาวอีกคนหนึ่ง ที่ผมทราบนะ ชายชราชุดขาวที่ตอนที่ผมเกิดอ่ะ EP ก่อนหน้านี้นะครับ EP แรกๆอ่ะนะครับจะรู้ว่าช่วงที่คุณแม่ผมคลอดผมอ่ะ จะเห็นนิมิตฝันเนาะเหมือนเป็นนิมิตฝันอ่ะว่ามีชายชราชุดขาวมายืนอยู่ข้างเจดีย์3องค์อ่ะเจดีย์ใส่กระดูก3องค์อ่ะ ชายชราท่านนั้นก็เคี้ยวหมาก ผมก็นึกถึงสองคนนี้แหละ ไม่คุณย่าผมก็น่าจะเป็นชายชราชุดขาวเนี่ย รู้ว่าเราจะบวช ก็เลยมาพอเราตบปากรับคำว่าจะบวชก็เลยมา เหมือนมาขอ ส่วนบุญส่วนกุศลอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือความเข้าใจผมตอนนั้นนะ สำหรับกลิ่นน้ำหมากเนี่ย อย่างที่ผมเคยบอกไว้ใน EP เปิดโลกสัมผัสที่6นะชื่อ EP เปิดโลกสัมผัสที่6ทุกท่านไปฟังดูได้ ผมเคยบอกว่าเวลาผมสัมผัสด้วยกลิ่น มันมักจะมีภาพปรากฏขึ้นมาในหัว นะครับแต่มันไม่ทุกครั้งนะ มันไม่ทุกครั้งที่จะมีภาพเสมอไปนะ บางครั้งก็ไม่มีภาพ บางครั้งเวลาผมสัมผัสกลิ่นได้ ผมจะสัมผัสได้ว่าเป็นกลุ่มพลังงานอยู่จุดใดจุดหนึ่งแค่นั้นแต่จะไม่เห็นเป็นรูปร่าง อย่างกรณีน้ำหมากเนี่ย ผมระบุไว้ได้เลยว่าเป็นใครเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย รู้แต่ว่ากลิ่นน้ำหมากเนี่ยจำได้แม่นกลิ่นเดียวกันเนี่ยนะครับ ผมก็ รู้นะครับรู้ว่าตอนนั้นผมนั่งอยู่หลังคาถ้ำเนาะ ผมรู้เลยว่าเนี่ยเขานั่งอยู่ห่างจากผมไปประมาณ 3-4 เมตรข้างหน้าผมเนี่ยผมนั่งอยู่บนก้อนหินอ่านหนังสืออยู่นะครับ ห่างไปประมาณ 3-4 เมตรข้างหน้าผมนี่แหละ เขานั่งอยู่ผมรู้แค่ว่าเขานั่งอยู่ แต่ไม่เห็นชัดถึงขั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นั่งอยู่กับพื้นนะอันนี้คือมันเป็นความรู้สึกที่ผมสัมผัสได้ แต่ไม่เห็นเป็นรูปร่าง อันนี้คือกรณีของ วิญญาณท่านนี้นะครับ แล้วเรื่องราวไม่ได้จบแค่นี้นะครับ <coughs> หลังจากผมบวชแล้วก็ ช่วงที่ผมบวชได้กลิ่นเป็นระยะระยะ 2-3 ครั้งนะครับ หลังจากผมสึกออกมานะผมบวชแล้วผมก็สึกออกมามาอยู่ที่บ้าน ก็มาสัมผัสกลิ่นน้ำหมากได้ที่บ้านกลิ่นเดียวกันนะครับกลิ่นเดียวกันเลยตามความรู้สึกของผมนะเหมือนกับว่า วิญญาณท่านนี้จะไม่ได้อยู่กับผมตลอดเวลานะ จะไปไปมามา บางครั้งมาหาผมที บางครั้งทิ้งช่วงไปนานหน่อย แวะมาหาผมทีนึงอะไรเงี้ยนะครับ อย่างผมนั่งทำงานหน้าคอมในบ้านผมอะ ข้างฝาบ้านผมมีพัดลมติดฝาผนัง แล้วมันร้อนเนาะผมก็เปิดพัดลมฝาผนังเนี่ยจ่อลงมาที่หัวผมที่ตัวผมเนี่ยแล้วผมก็นั่งทำงานคอมไป ก็นั่งทำงานอยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมงก็ไม่มีอะไรนะ แต่อยู่ๆเนี่ยกลิ่นน้ำหมากมากระแทกหน้าผมเนี่ยกระแทกมาที่หัวที่หน้าผมเนี่ยฉุนกึกขึ้นมาเลย ผมก็หันไปมองพัดลมเลย แสดงว่า วิญญาณท่านเนี้ย มายืนขวางระหว่างพัดลมกับหน้าผม ลักษณะมันยืนขวางนี่แหละแล้วพัดลมก็เป่าเอากลิ่นน้ำหมากมากระแทกที่หน้าผม ผมก็เงยหน้าไปมองพัดลม เอ้ามาแล้วเหรอมาอีกแล้วเหรอนะครับ นี่คือการสัมผัสได้ด้วยกลิ่นนะ แล้วบางครั้งเวลาผมอยู่ในห้องที่ผมทำงานเนี่ย บางคืนนะผมทำงานดึกๆทุกคนนอนหลับกันหมดแล้วผมก็นั่งทำงานดึกๆบางทีชงกาแฟกินอะไรเงี้ยนะครับ มีเก้าอี้อยู่ 2-3 ตัวผมก็นั่งตัวใดตัวหนึ่งผมก็นั่งไป ตอนที่สัมผัสรู้วิญญาณท่านนี้ใหม่ๆผมก็ไม่ค่อยชินนะบางทีก็ขนลุกนะ อยู่ๆก็โผล่มาอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ หลังๆก็เริ่มค่อยๆชินละเริ่มชินก็ไม่กลัวเพราะว่า ดูแล้วก็คือ ปลอดภัยอ่ะไม่รู้สึกว่าโดนคุกคามโดนทำร้ายอะไรนะครับ ครั้งหลังๆมาผมก็พอได้กลิ่นผมก็เลื่อนเก้าอี้ไป ให้วิญญาณท่านเนี้ยนั่ง แต่ผมก็รู้นะว่าไม่นั่งหรอก ผมเลื่อนให้แล้วผมก็รอสัมผัสว่าจะนั่งไหมสรุปแล้วคือไม่นั่งไม่ยอมนั่งนะ ก็แล้วไปผมก็จิบกาแฟต่อ ก็มีทั้งกลิ่นกาแฟที่ผมจิบกับกลิ่นน้ำหมักอะผสมกันปนอยู่ในห้องที่ผมอยู่ ทำงานอยู่นะครับ ก็เป็นอย่างนั้น แล้วก็อันนี้ต้องเล่า อีกเหตุการณ์จริงๆมีหลายเหตุการณ์นะแต่เหตุการณ์นี้ต้องเล่าเพราะว่ามันจะเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ถัดไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแบบ จะพูดยังไงดี มันออกเรท R หน่อยๆนะ คือวิญญาณท่านเนี้ย เวลานึกจะมาก็มานะครับ ผมอาบน้ำอยู่ตอนนั้นอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ ทั้งตัวผมไม่ได้ใส่เลย มือถือขันน้ำอยู่ใบเดียว อยู่ๆก็มาครับ กลิ่นสบู่กลิ่นแชมพูคลุ้งอยู่ในห้องอาบห้องที่ผมอาบน้ำอยู่ดีๆห้องน้ำ ก็กลิ่นน้ำหมักก็แทรกเข้ามาเลย ผมก็โอ้โห ยืนเซ็งเลยยืนเซ็งในห้องน้ำ นึกจะมาก็มา ผมรู้ด้วยว่าอยู่ตรงเนี้ยแค่ระยะมือเอื้อมถึงเนี่ย เพราะห้องน้ำก็ไม่ได้ใหญ่ไง อยู่แค่เนี้ยทางขวาผมเนี่ยระยะมือเอื้อมถึงแต่สัมผัสเป็นรูปร่างไม่ได้นะแต่เป็นกลุ่มพลังงาน แล้วผมถือขันอยู่ ผมก็ โอ้ผมก็เอาขัน ปิด <laughs> นึกภาพออกใช่ไหม ผมเอาขันยืนปิด ยืนหนีบอยู่เอาขันปิดช่วงล่างผมไว้ ประมาณเกือบ2 นาทีได้ กลิ่นน้ำหมักค่อยๆจางไป นั่นแหละ ผมถึงได้อาบน้ำต่อ ก็เป็นอะไรที่แบบ นึกจะมาก็มาเนาะ ก็อย่างเงี้ยนะครับ แล้วทีนี้มันสัมพันธ์กับเหตุการณ์ถัดมาก็คือว่า มีอยู่วันหนึ่ง ผมจะเดินทางไปเที่ยวข้างนอกกับครอบครัวเนาะก็นัดกันแล้วว่าเดี๋ยวเราอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ออกไปนะเช้าวันนี้ 7:30 ออกเดินทางเลย นะครับจะออกไปเที่ยวกัน <coughs> ปรากฏว่า ก่อนหน้านั้นอ่ะผมเล่าเรื่องเมื่อกี้ให้แฟนผมฟัง นะครับผมเล่าให้ฟังว่าเนี่ย นึกจะมาก็มานะนี่อาบน้ำอยู่ยังเข้ามาในห้องน้ำเลย ผมเล่าให้แฟนฟังไงแล้วปรากฏว่าเช้าวันนั้นอ่ะวันที่นัดกันไปเที่ยวนะครับ ปรากฏว่ากำลังจะอาบน้ำแต่งตัว ผมก็เดินเข้าไปในห้องน้ำจะอาบน้ำกลิ่นน้ำหมักคลุ้งอีกแล้ว กำลังจะอาบอ่ะผมต้องเดินออกกลับออกมาคืนแล้วผมก็บอกแฟนว่าอย่าเพิ่งเข้าไปอาบในห้องน้ำนะ นั่นน่ะเขาอยู่ในห้องน้ำผมบอกแฟนอย่างเงี้ย แฟนผมก็เดินเข้าไปในห้องน้ำไปดมกลิ่นดู แฟนผมหน้าตาตื่นเดินออกมาจากห้องน้ำอย่างไวเลย ไม่ใช่แค่ผมนะที่ได้กลิ่นแฟนผมก็ได้กลิ่น ลูกๆผมก็ได้กลิ่น คือทุกคนได้กลิ่นหมดเลยกลิ่นคลุ้งมากในห้องน้ำ ไม่มีใครกล้าเข้าไปอาบน้ำเลย สรุปอะ จนต้องออกมานั่งเล่นนั่งรอกันประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะ ผมเข้าห้องน้ำ ไปทดสอบกลิ่นเป็นระยะระยะ 2-3 ครั้ง สรุปแล้วครั้งสุดท้ายเนี่ยก็คือปาไปประมาณครึ่งชั่วโมงได้กลิ่นถึงได้จางหายไป นั่นแหละ ผมถึงได้กล้าอาบน้ำ หลังจากนั้นก็ทยอยกันอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวเสร็จก็พากันออกไปเที่ยว ก็เลยมาคุยกันกับแฟนว่าเอ๊ะ หรือว่าเขาจะมาช่วยเรา เหมือนเขา ไม่รู้นะคิดเข้าข้างตัวเองหรือเปล่าไม่รู้ เหมือนกับว่าไอ้เวลาที่เราจะอาบน้ำแต่งตัวแล้วออกเดินทางมันเป็นเรื่องไม่ดีอะ เหมือนวิญญาณท่านนี้มาถ่วงเวลา ให้เราพ้นเรื่องที่ไม่ดีออกไป ทำให้เราอาบน้ำไม่ได้นะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง นั่นแหละ สรุปแล้วผม กับครอบครัวก็ออกเดินทางเที่ยวเนี่ยล่าช้ากว่ากำหนดการเดิมครึ่งชั่วโมงครับ การท่องเที่ยววันนั้นก็ปกติเลยราบรื่นทุกอย่างนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลย ปลอดภัยนะครับทุกคนปลอดภัยกลับมาถึงบ้านก็คุยกันกับแฟนว่า สงสัยจะมาถ่วงเวลาให้เรา ได้ฤกษ์งามยามดีในการออกเดินทางมั้ง ก็คุยกันอย่างนี้นะครับมีอยู่ครั้งหนึ่ง <coughs> ลูกชายคนเล็กผมนะครับตอนนั้นยังเล็กๆอยู่ ตอนนี้โตเกือบเป็นหนุ่มแล้วลูกชายคนเล็กผมแต่ตอนนั้นยังเล็กนะ ผมก็ดูแลเขานั่นแหละช่วงกลางคืนกลางดึกประมาณ 4 ทุ่มได้ เขางองแงนะมีอยู่คืนหนึ่งเขางองแงมากเลย จนผมหงุดหงิดอ่ะ ผมก็เลยตะคอกเข้าไป หงุดหงิดผมเลยตะคอกไปเลยนะครับ หลังจากผมตะคอกลูกชายผมอ่ะ โอ้โห กลิ่นน้ำหมักคลุ้งเต็มห้องนอนเลย นะครับ คลุ้งเต็มห้องนอนเลย จนผมอุ้ย เราตะคอกลูกเมื่อกี้ ผมรู้เลยว่าเป็นเพราะผมตะคอกลูกเมื่อกี้ ผมก็ลุกออกจากมุ้งไปนะครับไปยืนอยู่นอกมุ้งนะ ที่ปลายมุ้งอ่ะไปยืนอยู่ ปรากฏว่า สิ่งที่เกิดขึ้นคือ กลิ่นน้ำหมักฉุนแรงกว่าเดิมอีก แล้วผมรู้เลยว่าเขามายืนข้างๆผมนี่แหละ เอาพูดตรงๆผมโดนด่า พ่นคำด่าใส่หน้าผมนี้ ผมรู้สึกได้เลยว่าคือกลิ่นน้ำหมักกระแทกเข้าหน้าผมแบบปั้งปั้งปั้งเลยนะแบบ แต่ไม่ใช่ลักษณะของคนนะคือถ้าเป็นคนน่ะ เวลาเราเปล่งเสียงอะไรออกมาอย่างเสียงตะโกนอ่ะมันจะมีลมออกมาด้วยถูกไหม ลมกระแทกออกมาด้วยพร้อมกับเสียงแต่นี่ไม่นะอันนี้เป็นกลิ่นน้ำหมักอย่างเดียวเลย พ่นใส่หน้าผมอย่างเดียวเลย ฉุนแรงมากแบบกลิ่นใกล้ๆนี่แหละแต่ไม่มีลมนะไม่มีลม คือผมรู้เลย โอ้เราโดนด่านะนี่ ตะคอกลูกเมื่อกี้แล้วเราก็โดนด่า สักพักหนึ่งแหละ คือผมรู้เลยว่าวิญญาณท่านเนี่ยโกรธผมนะโกรธผมที่ผมดุลูกชาย ที่ผมตะคอกลูกชายนะครับ ผมก็เริ่มสำนึกนะตอนนั้นผมก็ เรา ก็แรงไปหน่อยแหละอะไรเงี้ยนะครับผมก็มุดมุ้งเข้าไปคืน ผมก็คิดในใจนะขอโทษครับขอโทษครับนั่นแหละคิดในใจนะไม่ได้พูดออกปากหรอกขอโทษในใจ ผมก็เข้าไปหาลูกชายแล้วก็อุ้มเขาแล้วก็กล่อมเขานอนต่อ ประมาณเกือบ5 นาทีได้นะ กว่ากลิ่นน้ำหมักจะจางไปในห้องผมอะ เกือบ5 นาทีนะ วันนั้นนะครับ นี่แหละเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเหมือนกับว่า ท่านเป็นญาติผู้ใหญ่ของผมอะ ไม่ท่านใดก็ท่านหนึ่งในอดีตนะครับ ไม่ใช่ สัมภเวสีทั่วไปหรอก ถ้าเป็นสัมภเวสีทั่วไปเขาจะมาหาผมแบบนี้ไม่ได้หรอก อันนี้ที่ผมรู้นะ เนี่ยก็เป็น เรื่องหนึ่งที่มาเล่าให้ฟัง แถมท้ายนิดนึง เวลาผมไปทำบุญที่วัดนะผมเป็นคนที่เข้าวัดทำบุญบ่อยนะ แล้วก็ช่วงเวลาผมกรวดน้ำ เนี่ยกลิ่นน้ำหมากเนี่ย มาตลอดโอ้ขนลุก เห็นไหม ตอนที่ผมกรวดน้ำนะครับ กลิ่นน้ำหมากมารับบุญตลอดเลย แทบทุกครั้งเลยนะครับแทบทุกครั้งที่ผมกรวดน้ำที่วัดอ่ะ คือวิญญาณท่านนี้แปลกนะ มาหาผมได้ทุกที่อ่ะ ในห้องนอนในห้องน้ำในบ้านบน ภูเขาในป่าเขา ในวัด ไปทั่วเลย <laughs> ไปได้ทั่วจริงๆนะครับวิญญาณท่านเนี้ย ก็เป็นอะไรที่แปลกดี นึกจะมาเข้ามา มาหาผมได้ตลอดนะครับ จากปีพ.ศ. 2542 ปัจจุบันปีพ.ศ. 2567 เนาะ25 ปีได้แล้วมั้ง ครั้งล่าสุด ครั้งล่าสุดที่เจอเนี่ย ที่สัมผัสได้กลิ่นน้ำหมากครั้งล่าสุดนะ วันที่14ครับ14 กันยายนที่ผ่านมา วันนั้นผมสมัคร เงินดิจิตอล 10,000 บาทให้คุณแม่ผม นะครับผมก็ยืนอยู่หน้าบ้านผมก็ยืนจิ้มหน้าจอมือถือสมาร์ทโฟนให้คุณแม่นะครับสมัครให้คุณแม่ผมนั่งเก้าอี้ผมยืนอยู่ กลิ่นน้ำหมากโชยมา ผมก้มลงไปกระซิบบอกคุณแม่ผมแล้วว่า แม่ได้กลิ่นน้ำหมากไหม ไอตอนที่ผมก้มลงไปกระซิบอ่ะไม่ได้กลิ่นน้ำหมากนะ แต่พอผมเงยตัวขึ้นมายืนคืน ได้กลิ่นน้ำหมาก แม่ผมเงยหน้ามองหน้าผมแล้วก็ส่ายหน้าว่าไม่ได้กลิ่น ผมก็รู้ว่าก็คงไม่ได้กลิ่นหรอกเพราะตอนเราก้มลงไปกระซิบบอกอ่ะเราก็ไม่ได้กลิ่นเราไม่ได้กลิ่นตอนที่เรายืดตัวขึ้นมายืนคืน อันนี้คือครั้งล่าสุดนะ14 กันยายนที่ผ่านมานะครับ ก็ เป็นเรื่องเล่า แปลกๆเรื่องนึงนะครับที่เอามาเล่าให้ฟัง ถือว่าเป็นความรู้เนาะนะครับ ก็อันนี้เป็นเรื่องที่ผมยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงนะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ผมสัมผัสได้โดยตรงและไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะครับแทบทุกคนในครอบครัวผมสัมผัสได้หมดแทบทุกคนเลย เรื่องกลิ่นน้ำหมักของท่านเนี้ยนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้า EP ถัดจากนี้ไปนะครับไม่รู้ว่าเป็น EP ไหน ก็อาจจะเป็น กลิ่นของวิญญาณตนอื่นๆ เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟัง ที่สำคัญนะ กลิ่นเทวดาด้วย โอ้ ขนลุกแล้ว นะแขนดำๆผม แขนดำๆขนลุก กล้องมันไม่ละเอียดพอเนาะไม่เห็นขนผมลุก อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวโอกาสหน้าจะเล่าเรื่องกลิ่นเทวดาให้ฟัง ก็วันนี้ก็พอสมควรเนาะอันนี้คือในเรื่องของ กลิ่นวิญญาณนะอันนี้แค่ตนเดียวนะแค่ตนเดียวนะ ยังมีอีกหลายตนเลย นะครับที่ยังไม่ได้เล่าให้ฟัง ก็พอสมควรแล้วเนาะนะครับสำหรับกลิ่นวิญญาณสำหรับ EP นี้ก็เดี๋ยว EP ถัดไปหลังจากนี้นะครับไม่รู้แหละ EP ไหน ขึ้นอยู่ว่าผมสะดวกอัดคลิปวันไหนนะครับ ก็เดี๋ยวจะทยอยมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆ ก็พอสมควรสำหรับ EP นี้นะครับ พบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ